สวัสดีค่ะทุกท่านจ๋า มากันอีกแล้วมาเก็บกันอีกแล้วจ้ะเห็ดดำนะจ๊ะดู เขากำลังออกเลยนะจ๊ะแถวนี้เนาะ ออกหลายหลายมาค่ะ บเวาหลายใหญ่หาง เก็บเลยจ้ะ ว่าวหลายก็เก็บได้ซ่าเนาะ เก็บเลยจ้ะ โอ้ยดอกกำลังพอกินเลย เอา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 ไปต้มเอาไปต้มไว้จ้ะน้องสาวโทรมา ถามว่าเห็ด เห็ดออกแล้วติเพิ่นว่าเด้ อ้าวมันคือบ่มาเก็บ น้ำเจเนาะ โอ้ย คอยแอบ สามีเจมาแหม เพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าเจ้าอยู่ไส โอ้ย <laughs> เจจะอยู่ไสเจก็อยู่ป่านั่นแหละพี่น้องจ้ะ โอ้โห อันนี้ใหญ่มาก อุ๊บโซ โอ้โห ใหญ่สุดเลยจ้า โอ้โห ใหญ่มาก ดู นึกว่าเห็ดยักษ์ ดูค่ะ สองดอกนี่อิ่มเลยนะเนี่ย แข็งแรงมากทุกท่านหาดูสิคะ โอ้ยเน้นเลยค่ะนี่ นี่ โห ดูดอกนี้ โอ้โห คือเก็บยากค่ะ แต่ว่าดอกสวยอะ สวยมากเลย โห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  เก็บเห็ดแบบว่าเน้นๆให้เบิ่งได้จ้ะ สิพยายามเฮ็ดเด้อแต่ว่ามันใส่เวลาหลายโพดโพ แต่ก็ สิ ตัด เอาไว้เนาะ เผื่อหลายๆท่านอยากสิ มาเบิ่งแบบว่าบ่ต้อง ย่างไก่จังสีนะ เนาะ แต่เจ๊ก็มักถ่ายวิดีโอแบบว่า ให้เบิ่งธรรมชาติไปนำเนาะจังสีนะ ก็ เลือกเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะ เฮ็ดให้มันหลายๆแบบนั่นนะเนาะคนเฮามันบ่ได้มัก คือกันเนาะ ก็คัดกรองเอานะจ๊ะ อือหือ นะ เอาหัก มันคือเปาะแท้จ้ะ โอ้ยล่างเทื่อเกาะ มันหักมันเปราะหลายเนาะพี่น้องจ้ะ เห็ดหน้านี่มันหนาวเนาะ มันหนาวมันเย็น มันก็สิเปราะเป็นธรรมดาจ้ะ แต่ขามันสั้นนะ ขามันไม่ค่อยยาวค่ะทุกท่าน มันแตกแล้ว มันแตกง่ายง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ เก็บเห็ดมันจะใส่เวลาเนาะ ใส่เวลาหลาย เก็บไปแล้วก็ไปทำความสะอาดอีกแต่ว่าเจ๊บ่ค่อยเฮ็ดความสะอาดให้ ให้ เอฟ ซี เบิ่งดอกจ้ะบ่ค่อยเฮ็ดเนาะ ก็สิไปนั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียวอยู่บ้านหมู่ ยามขึ้นไลฟ์สดอีหยังสินะ เบิ่งดอกแต่ละดอกเนาะโอ้ยเนาะ กรรไกรมาตัดคือสิ คักหลายเนาะ เจ๊เอากรรไกรออกจากจากตะกร้าแม่ เอาตัดออกป๊อดแม่เบิ่งขา จ้าขออนุญาตวางจังซี่ก่อนเด้อจ้า เพีย วางป๊อดเบิ่งขาเนี่ย อ่ะมันแก่แล้วตัวนี้ มันแก่มันก็กินได้คือกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง แล้วแต่ใจเลย <laughs> สิเก็บบ่เก็บก็แล้วแต่เลยจ้ะนี่เอาที่สบายใจนะจ๊ะทุกท่าน คุณเด้องามค่ะ โอ้ยเก็บต่อจ้า สิว่าเก็บ อยู่กลุ่มนี่แหละแล้วแล้วก็สิ เมื่อบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เพีย ป๊อด เบิ่งแน่นี่ยางผ่าน ยางผ่านมานี่บ่เห็นซ้ำ เพีย เพีย ป๊อด มองยากมาก อุ้ยหลุดหลุด อุ้ยลืมเอากรรไกรหน่อยมาเนาะติดตะกร้าอยู่ ลืมหน้าลืมหลังเจก็ได้เนาะ เพีย เบิ่งนะไปเก็บอันนี้เบิ่งเก็บได้บ่นอนี่ เอาแต่ดอกงามๆไปเนาะ นึกว่าบ่มีเนาะมันคือมี นี่คือความงงในดงเห็ดจ้ะ ยืนงงในดงเห็ดเด้อจ้ะ ก็สิให้คลิปนี้ชื่อ ยืนงงในดงเห็ดเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวอันนี้ต้องเห็ดจังซี่จ้านี่ มันก็สิรากมันก็สิหลุดอยู่นี่เนาะ ป้าดดอกแม่ ดอกเห็ดปลานี่แม่ งึด โอ้โห โอ้ยทำไมมันเปราะอย่างนี้ ย้ายมาตรงนี้นิดนึงจ้า นี่เด้อค่ะป้าดเบิ่งแน่นั่น ป้าดแม่ก่อแม่ สะอ้อนเพิ่น หาเห็ดขายเนาะพี่น้อง เพิ่นหา ขายมันก็ได้เงินทองได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มันก็ได้อยู่ เพิ่นมีเวลา คนที่เก็บเห็ดขายต้องมีเวลา หลายๆจ้ะเบิดมือมันบ่ได้ เข้าไปแป๊บเดียวเก็บได้เด้พี่น้องมันเข้าได้หลายชั่วโมงอยู่เด้ กว่าสิได้ หลายๆสองสามร้อยโครนจังซี่นะ มันก็บ่แม่นว่า สิเก็บไปก็ได้เงินเลยสิเด้ มันก็ต้องย่างเข้าไปลึกๆอยู่ เอา กำลังจะเหวี่ยงตัว กลับ ไปหารถทุกท่าน ตาเหลือบมาเห็น กองนี่เนาะ นี่ <laughs> อืม อู้สวย ยังงามอยู่เลยจ้ะ อย่างสวยนะจ๊ะ เพีย เต็มแน่นอนจ้ะ เต็มตาแน่นอนมือนี่ ตาใหญ่จ้ะ อันนี้น้อยๆนี่ก็บ่เก็บไปดอกค่ะ เก็บอยู่พี่ เจ๊ถนัดเก็บแบบนี้นะคะทุกท่าน ลางคนก็เอา นิ้วสวมจังสี่เนาะ <laughs> เจ๊ขอเก็บแบบที่เจ๊ถนัดแล้วกันเนาะ จังสี่เนาะ มันจังคักเพีย โอ้โห ดอกแม่ งามหลายค่ะ เนี่ย เอาเอาง่ายตัวอีก ตอนแรก เจส่องขึ้นมาเจว่ามันเขามันสูงโพด เจว่าสิบขึ้นมาเนาะ ทีนี้จักยังดอกก็เลยตัดสินใจขึ้นมาจักน้อยแหละ ทางนี้ไหม โอ้ โอ้ อ้าวพี่น้องข่อยคืออยากเมื่อบ้านแท้ฮึ เก็บเห็ด บ่ทันได้แล้วอยู่จ้ะ ยิ่งเดินยิ่งเจอพุ่นเด้อ อือหือ โห บางป่ามันก็กำลังขึ้นเด้อ มันก็อยู่ที่ว่าภูมิอากาศได้จ้ะเด้อ ที่นี่เขาเอิ้นว่าคลิมอตเนาะ เบิ่งแน่นี่ ขึ้นเชิงเขาไหม ปัว ปัว พุ่นนะ